ตอนนี้นะครับที่คุณหมอธวัชชัยแล้วก็ผมเองเนี่ยนะครับทำคลิปเปิดเผยข้อมูลออกมาเนี่ยก็มีบางคนนะครับที่มาตั้งคำถามหรือมาบอกมาต่อว่าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับในเรื่องที่ว่า ทำไมถึงเพิ่งเอาหลักฐานออกมาตอนนี้ทำไมเพิ่งเอามาเปิดตอนนี้อีตอนที่ยังไม่ส่งฟ้องนะครับอีตอนที่ศพยังไม่ได้เผาทำไมไม่เอาหลักฐานออกมาเปิดเผยเอามาเปิดเผยทำไมตอนนี้อะไรเงี้ยอ่ะโอเคผมถือว่าที่คุณพูดอะนะครับที่คุณพูดคุณอาจจะไม่เข้าใจนะครับคุณอาจจะไม่เข้าใจหรือคุณอาจจะ อยากที่จะช่วยน้องหรืออะไรก็แล้วแต่แหละผมคิดในแง่ดีนะครับผมคิดในแง่ดีว่าคุณเป็นคนดีแบบนั้นนะครับคุณเป็นคนดีแบบนั้น ผมก็เลยอยากจะอธิบายนะครับให้คุณเข้าใจสักนิดนึงนะครับว่า เอกสารทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเอกสารทางราชการนะครับเป็นเอกสารทางราชการซึ่งผมบอกได้เลยว่าถ้ามันอยู่ในมือเราตั้งแต่ทีแรก นะครับเราคงไม่นิ่งดูดายและเราคงเอามาเปิดเผยตั้งนานแล้ว เราคงไม่นิ่งดูดายมาตั้งนานนม ถามว่าวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณหมอเองผมเองนะครับหรืออีกหลายๆคนนะครับที่ออกมาติดตามเรื่องนี้ออกมาคุยเรื่องนี้ถามว่าเขามีข้อสงสัยไหมอย่างผมเองผมบอกเลยสำหรับผมเนี่ย ผมมีข้อสงสัยในหัวเยอะแยะมากมายนะครับเยอะแยะมากมายข้อสงสัยตั้งข้อสังเกตตรงนู้นตรงนี้แต่คำถามคือข้อสงสัยนั้นอ่ะมันไปส่งผลกระทบกับคนอื่น ส่งผลกระทบกับคนอื่นเป็นการตั้งข้อสงสัยหรือตั้งข้อพิรุธที่ส่งผลกระทบกับคนอื่นคำถามคือถ้าเราพูดออกไปแล้วเราตั้งคำถามออกไปโดยที่เราไม่มีหลักฐานไม่มีพยานไม่มีหลักฐานอะไรสักอย่างหนึ่งเท่ากับว่าเราไปกล่าวหาเขาใช่หรือไม่เราไปโจมตีเขาใช่หรือไม่เราไปกล่าวหาเขาลอยๆโดยใช้จินตนาการของเราใช่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นวันนี้เราสงสัยอะไรได้แต่ถ้ายังไม่มีข้อมูลหลักฐานอะไรที่ชัดเจนเราไม่สามารถพูดออกมาได้หรือพูดให้คนอื่นฟังได้เพราะเราพูดออกมาหน้ากล้องเราสื่อสารออกมาในช่องของเราคนที่เข้ามาติดตามเราเข้ามาฟังเราเนี่ยเขาดูเราอยู่ เพราะฉะนั้นการที่เราจะพูดอะไรออกไปนะครับพูดถึงอะไรส่วนไหนหรือพูดถึงใครก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องมีหลักฐานนะครับหลักฐานที่เชื่อถือได้และหลักฐานที่ชัดเจนเราถึงจะออกมาพูดได้เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่ยังไม่เป็นหลักฐานยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนเนี่ยผมจะพยายามไม่พูด ผมจะพยายามไม่พูดเหตุผลเพราะผมไม่ชอบที่จะไปใส่ร้ายใครไปโจมตีใครไปกล่าวหาใครหรือไป พูดให้ใครเสียหายนอกจากมีหลักฐานจริงๆเหมือนกันครับตอนนี้ที่ผมกล้าออกมาว่าตรงนั้นตรงนี้มีหลักฐานด้วยเหตุผลที่ว่ามันมีหลักฐานข้อมูลที่อยู่ในมือผมถึงได้กล้าออกมาพูดเหตุผลเพราะอะไรครับเพราะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ผมพูดออกไปแล้วมีการนะครับ ย้อนกลับมาหา มีการ ฟ้องกันหรืออะไรกัน ผมก็มีหลักฐานข้อมูลจริงที่จะเอาไว้ต่อสู้ ข้างในตัวเองถูกต้องไหมครับ เพราะผมไม่ได้พูดเอง ไม่ได้กล่าวหาเอง ไม่ได้โจมตีเอง แต่ผมมีหลักฐานทั้งหมด แล้วถามว่า เอ๊ะถ้ามีหลักฐานทั้งหมดทำไมถึงไม่เอามาเปิดตั้งแต่ทีแรก ขอโทษนะครับทำความเข้าใจนิดนึง หลักฐานทั้งหมดเป็นหลักฐานทางราชการ เป็นหลักฐานที่หน่วยงานราชการมี ผมไม่ได้ได้มาตั้งแต่ทีแรก ถ้าผมได้มาตั้งแต่ทีแรกนะ ไม่เหลือแล้วครับ ผมเปิดเผยไปนานแล้วครับ แต่ข้อมูลนี้ผมเพิ่งจะได้มาตอนนี้นะครับ คุณหมอธวัชชัยเองหลาย ๆ คนเพิ่งจะได้ข้อมูลเอกสารหลักฐานนะครับ ทางราชการเพิ่งได้มา เมื่อเพิ่งได้มา คุณจะให้ผมไปเปิดตอนไหนครับ เพิ่งได้มา แล้วเมื่อได้มาเสร็จเราก็ต้องทำการตรวจสอบก่อนถูกต้องไหมครับ เพื่ออะไรครับ เพราะการตรวจสอบนั้นเพื่อให้มั่นใจว่าหลักฐานนั้นเป็นหลักฐานที่จริง หลักฐานที่แน่นอนไม่ใช่หลักฐานที่เมคขึ้นมา หรือหลักฐานที่ไม่มีที่มาที่ไปถูกต้องไหม เมื่อเราเช็คจนแน่ใจแล้วว่าหลักฐานที่เราได้มาเป็นหลักฐานที่จริง และเป็นของหน่วยงานรัฐจริง เราถึงค่อยเอามาเปิดเผย เพื่อให้ประชาชนทุกคนได้รับรู้ว่าขบวนการยุติธรรมหรือเจ้าหน้าที่ทำอะไรผิดพลาดไว้ ทำอะไรไม่ดีไว้ทำอะไรบิดเบือนไว้ ทำอะไรที่ไม่ตรงกับความจริงไว้ นี่คือสิ่งที่เราต้องการให้กับประชาชนรู้ ถามว่าวันนี้มันอาจจะไปช่วยคดีน้องได้ไหม ผมบอกเลยว่ายากครับ เพราะอะไรครับ เพราะคดีของน้องมันขึ้นสู่ในชั้นศาลแล้ว มันเป็นหน้าที่ของศาลอยู่ที่ศาลจะเป็นคนตัดสิน แต่วันนี้สิ่งที่พวกผมทำสิ่งที่คุณหมอทำสิ่งที่หลาย ๆ คนเนี่ยผมต้องการทำให้ประชาชนได้รู้ว่าข้าราชการที่เป็นข้ารองแผ่นดินที่เป็นข้ารับใช้แผ่นดินเนี่ยนะครับทำอะไรนะครับทำระยำตำบอนอะไรเอาไว้กับขบวนการยุติธรรม เอามาเปิดเผยเพื่อให้ประชาชนทุกคนได้รู้ว่าเจ้าหน้าที่ทำอะไรไว้ เจ้าหน้าที่ทำไม่ดีตรงไหนไว้ เจ้าหน้าที่ปกปิดข้อมูลอะไรไว้ เจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลเท็จอะไรกับประชาชน นี่คือสิ่งที่พวกเราต้องการ แต่การที่เราจะออกมาพูด ถึงหน่วยงานราชการ เราก็ต้องมีหลักฐานหรือข้อมูลที่ชัดเจน ว่าเจ้าหน้าที่ทำแบบนั้นจริง ๆ เจ้าหน้าที่ทำอย่างที่เราพูดจริง ๆ โดยมีเอกสารและหลักฐานยืนยัน ไม่ใช่ไปกล่าวหาลอยๆ พูดลอยๆ เข้าใจตามนี้นะครับ นี่แหละครับว่าเพราะอะไรทำไมเราถึงได้มีข้อมูลออกมาตอนนี้ เพราะข้อมูลเราเพิ่งได้มาและเราเพิ่งได้ตรวจสอบเสร็จ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับคดีของน้องก็ต้องให้สู่กระบวนการของศาลไป แต่สิ่งที่เราทำตอนนี้คือเรากำลังจะเอาผิดนะครับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในขบวนการยุติธรรมที่กระทำให้ขบวนการยุติธรรมมันไม่เกิด เข้าใจนะครับทุกคน ขอชี้แจงแบบนี้ครับ ว่าทำไมหลักฐานถึงได้เพิ่งเอาออกมาโชว์ตอนนี้